ผมว่าเราต้องคุยกันนะครับกับหัวหน้างานเราต้องคุยนะครับ
สำหรับใครที่คิดจะเป็นผู้ประกอบการมือใหม่หรือคุณสมบัติของผู้ประกอบการที่ดีเป็นอย่างไร
จริงเนี่ยถ้าไม่บอกเนี่ย หัวหน้างานเนี่ยมันมีงานบางอย่างที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานประจำ
คุณเกียรติรัตน์จินดามณีเจ้าของธุรกิจเครื่องสำอางปันสวยและปัจจุบันเป็นเจ้าของหนังสือถึง3เล่มอย่างเถ้าแก่ใหม่ใจถึงแนวคิดสร้างธุรกิจเงินล้านจะมาบอกถึงเคล็ดลับนี้ครับ
คนเข้ามาด้วยความโลภแล้ว แย่ คุณธรรมไม่มีอ่ะ ผมให้มุมคิด2มุมนะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของหัวใจนะครับ หัวใจที่จะเป็นเถ้าแก่นะครับอีกมุมหนึ่งก็คือในเรื่องของการหางานที่รักมาเป็นลักษณะของธุรกิจนะครับเอาเรื่องแรกก่อน เรื่องของหัวใจของการเป็นเถ้าแก่นะครับหนึ่งก็คือคุณต้องใจถึงนะครับ ใจถึงกล้าได้กล้าเสียอย่างฉลาดนะครับ สองเนี่ยคุณต้องมีใจรักใจรักในสิ่งที่จะทำครับ ถ้าคุณไม่รัก มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะทำให้ธุรกิจเราสักเซสนะครับมันจะทำงานแบบฝืนๆนะครับสามเนี่ยเราต้องมีใจที่รู้ครับรู้อะไรรู้ในสินค้าของเรารู้ในธุรกิจของเรา รู้ในเรื่องของลูกค้าของเราว่าเขาต้องการอะไรนะครับ สี่คือใจกว้างครับ ใจกว้างกับลูกน้องใจกว้างกับซัพพลายเออร์นะครับใจกว้างกับลูกค้านะครับห้าก็คือ ใจสู้ครับ ต้องสู้นะครับไม่ว่าคุณอยู่ในสภาพที่เป็นพนักงานเองหรือออกมาเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของกิจการยิ่งสู้กว่าพนักงานเยอะมากนะครับ พนักงานประจำคุณทำงานไปเนี่ยจะดีไม่ดีเนี่ยโอเคเงินเดือนคุณได้แน่นอนถ้าไม่โดนไล่ออกซะก่อน in case ที่คุณทำงานแย่นะครับสิ้นเดือนอาจจะไอ้สิ้นปีอาจจะไม่ได้รับโบนัสอันนั้นอีกเรื่องนึงนะครับแต่เจ้านายเจ้าของกิจการเนี่ยถ้าคุณไม่สู้ คุณไม่มีเงินนะลูกค้าไม่ซื้อของนะกิจการคุณเจ๊งนะ คุณต้องสู้สู้เยอะด้วยนะครับสู้ ผมใช้คำว่าสู้อย่างหมาจนตรอกสู้อย่างกับคนจะจมน้ำอ่ะ คือต้องสู้กันขนาดนั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือในเรื่องของใจเย็นครับ ทุกคนเนี้ยมันเป็นเรื่องของการพิสูจน์ว่าเราอดทนรอได้นานขนาดไหน นะครับบางทีเราทำแล้วอันที่หนึ่งไม่สักเซส มันเจ๊ง มันจบ แล้วเราจะไปต่อไหม เราจะหาธุรกิจอะไรใหม่ไหมเราจะหาอะไรมาเสริมไหมไอ้สิ่งที่เราเจ๊งเราล้มไปนั่นอ่ะมันเป็นประสบการณ์ให้เราเดินไปข้างหน้าหรือเป็นเรื่องที่ย่ำแย่ให้เราไม่กล้าทำอะไรอีกเลยนะครับ ถ้าคุณกล้า คุณเดินออกไปคุณใจเย็นคุณสู้พอนะครับ3 ปี 4 ปี ผมเชื่อครับว่า ความสำเร็จเนี่ย มันก็รอเราอยู่เหมือนกันนะครับขอให้เราเดินไปข้างหน้าแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของหัวใจ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
การนำงานที่รักและสิ่งที่ชอบมาใช้ในการเป็นผู้ประกอบการสามารถทำได้อย่างไร
การที่เราจะเปลี่ยนงานที่เรารักเนี่ยครับ หรืองานที่เรา love ผมใช้คำว่างานที่เรา love ไปเป็น ธุรกิจเนี่ย ผมใช้หลักคำว่า love นะครับ love คืออะไรฮะ L ลองดูสิครับ L เนี่ยก็คือ lifestyle at the end คือท้ายที่สุดของ ชีวิตเราเนี่ยเราต้องการไลฟ์สไตล์แบบไหนเราอยากอยู่แบบไหนยังไง แล้วไอ้สิ่งที่เรารักเนี่ยครับ มันตอบสนองไหม ถ้ามันใช่เลือกสิ่งนั้นก่อนนะครับ 2ก็คือ O นะครับ opportunity to growth หรือว่าโอกาสที่จะทำให้สิ่งที่เรารักเนี่ยมันโตไหม ถ้าทำแล้วมันไม่โต เราจะรักหลายอย่างแต่อันไหนที่ทำแล้วมันไม่โตมันไม่ก่อให้เกิดธุรกิจก็ไม่ต้องเลือกอันนั้นนะครับเราไปโฟกัสอันที่มันทำให้โตก่อนนะครับ L O V นะครับ V ก็คือ value added มันเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเราเองไหม เท่านั้นยังไม่พอครับ สิ่งที่เรารักเนี่ยมันเพิ่มคุณค่าให้กับคนอื่นหรือเปล่า ถ้าเพิ่มคุณค่าแค่ตัวเราเองยังไม่ใช่คำตอบครับ มันต้องเพิ่มคุณค่าให้กับคนอื่นด้วยเพราะคนอื่นก็คือคนที่จะมาซื้อ value ของเราที่เรามอบให้นะครับแล้วก็ตัวที่4ก็คือตัว E enjoy ไหม enjoy to do ไหม enjoy ที่จะทำไหม สี่ข้อสี่หลักเนี่ยครับถ้าเรายึดได้จับได้แล้วเราสกรีน ตัวไหนใช่เอาตัวนั้นไปทำธุรกิจก่อนเลยครับ พอไม่มีคุณธรรมเนี่ยคนที่ทำธุรกิจจริงๆจังๆเนี่ย
ในสัปดาห์หน้าคุณกิติรัตน์จะมาแนะนำคุณผู้ชมว่าการทำธุรกิจเครื่องสำอางออนไลน์มีเทคนิคและเคล็ดลับความสำเร็จอย่างไร
โดนมองเป็นภาพสีดำไปหมดเลยรัก ผิดปกตินะครับ เราเองอาจจะไม่ได้มีเจตนานะที่จะเซตนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราได้คือความรู้
และติดตามช่วง Money Tips ใน Voice News 18:15 น ทุกวันอาทิตย์ทาง Voice TV
นะครับแล้วเราก็
ภัคพงษ์ดมกริยารักษ์ Voice TV รายงาน
แต่เขาไปจ้างโรงงานเองไหมฮะหรือยังไงหรือเขาก็ยังใช้เราอยู่